เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ หนึ่ง มีนาคม หลังจากคว้าแชมป์ลีกครับไม่นานนะครับคืนนี้แมนยูไนเต็ดของเราก็ต้องลงสนามกล้ำศึกหนักกันต่อแล้วครับในศึก เอฟ เอ คัพรอบที่ ห้า กับการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดซึ่งในรอบที่ผ่านมานะครับกองทัพปีศาจแดงของเราเอาชนะเรดดิ้งมา สามต่อหนึ่ง ส่วนเวสต์แฮมก็บุกไปชนะดาร์บี้เคาน์ตี้มา สองต่อศูนย์ และกับรอบที่ ห้า นี้นะครับเมื่อคืนก็มีลงสนามไปแล้ว สี่ คู่ และก็ได้ สี่ ทีมที่ไปยืนรอในรอบ แปด ทีมสุดท้ายแล้วนะครับก็คือ Blackburn Rovers Brighton Fulham และก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทั้งนี้สำหรับคู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเวสต์แฮมนะครับจะลงสนามแข่งเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยและถ่ายทอดสดผ่านทาง beIN Sport วันครับเรามาเช็คความพร้อมของทั้งสองทีมกันนะครับเริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมนี้สำหรับกองทัพปีศาจแดงนะครับเอริค เทนฮากได้ออกมายืนยันแล้วว่าอองโตนิมาซิยานยังไม่พร้อมลงสนามนอกจากนี้ครับในรายของลุคชอและก็เฟลตทางเทนฮากก็ได้เผยด้วยนะครับว่ายังต้องลุ้นครับว่าทั้งคู่น่ะจะฟิตพอลงสนามในเกมนี้ได้หรือไม่ด้วยแต่เมื่อดูจากสถานการณ์แล้วนะครับทั้งชอและก็เฟลตต่างก็มีตัวแทนที่ลงสนามได้อยู่แล้วในรายของเฟลตก็จะเป็นมาเซลซาบิเซอร์และก็ในรายของลุคชอนะครับก็จะเป็นไตเรลมาลาเซียในส่วนรายที่เหลือก็พร้อมลงสนามทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นคาเซมิโร่บรูโน่ ฟาร์นันเดส มาคัส แรดฟอร์ดหรือว่าจะเป็นเจดอนซันโชครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเอริค เทนฮากน่าจะมีการ rotation นักเตะแบบไหนกันบ้างในเกมคืนนี้กับทัพขุนค้อนครับมากันที่ความพร้อมของเวสต์แฮมยูไนเต็ดกันบ้างนะครับเวสต์แฮมที่ผลงานในซีซั่นนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ในเกมลีกนัดที่ผ่านมาก็เพิ่งจะเรียกความมั่นใจได้มาหมาดๆนะครับหลังจากเปิดบ้านถล่มฟอเรสต์ไปถึง สี่ต่อศูนย์สำหรับเรื่องความพร้อมนะครับเกมคืนนี้เวสต์แฮมจะต้องลุ้นเช็คความฟิตของสองนักเตะคนสำคัญอย่างนายทวารตัวเก่งก็คือลูคัสฟาเบียนสกี้ที่มีอาการบาดเจ็บในเกมลีกนัดที่ผ่านมาและก็รวมไปถึงแบ็คขวาคนสำคัญอย่างวลาดิเมียร์ซูฟาวนะครับที่มีอาการบาดเจ็บในเกมกับฟอเรสต์เช่นกันอย่างไรก็ตามครับตัวสำคัญที่เหลือถือว่าพร้อมลงสนามครบครันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเดคันไรซ์จารอดโบเวนลูคัสปาเกต้าหรือว่าจะเป็นโทมัสซูเซกครับเรามาต่อกันที่คาดการณ์รายชื่อตัวจริงของทั้งสองทีมกันนะครับเริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมนี้กองทัพปีศาจแดงนะครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นายทวารเป็นทอมฮีตันสี่กองหลังแบ็กซ้ายเป็นไตเรลมาลาเซียแบ็กขวาเป็นอารอนวานบิซาก้าคู่เซนเตอร์นะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์กับวิกตอร์ลินเดเลฟสองมิดฟิลด์ตัวกลางเป็นคาเซมิโร่กับมาเซลซาบิเซอร์สามตัวรุกทางซ้ายเป็นมาคัสแรดฟอร์ดทางขวาเป็นเจดอนซันโชมีบรูโน่ ฟ r นันเดสเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกและศูนย์หน้าตัวเป้าใช้วาเวกฮอสครับมาที่ฝั่งคาดการณ์ทีมเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับกับแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง นายทวารเป็นอัลฟองอาเรโอลาสามกองหลังนะครับมีทีโลเคเรอร์ นาเยฟอาเกิดและก็อังเกโลออกบอนนา ฟูลแบ็กสองข้างนะครับ ทางขวาเป็นเบนจอห์นสัน ทางซ้ายเป็นเอเมอร์สัน พาวมิเอรีสองมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับ โทมัสซูเซกกับเดแคนไรส์สองตัวรุกเป็นจารอดโบเวนกับลูคัสปาเกตาและศูนย์หน้าตัวเป้าใช้มิกาเอล อันโตนิโอครับสำหรับสกอร์ที่คาดการณ์นะครับ เกมนี้ทางเว็บไซต์ WhoScored ให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไป สองต่อศูนย์ ครับ เรามาต่อกันที่แถลงการ Press Conference ก่อนเกมกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดของทางเอริค เทนฮากนะครับ ถึงความพร้อมต่างๆก่อนลงสนามในเกมค่ำคืนนี้ เรามากันที่คำถามแรกจากนักข่าวนะครับ นักเตะที่ไม่ได้เป็นตัวจริงในเกมนัดชิงคาราบาวครับ อย่างเช่นแฮร์รี่แม็กไกวร์และก็วิกตอร์ลินเดเลิฟ ทั้งสองจะเป็นกำลังสำคัญในช่วงนี้หรือเปล่า เพราะว่าการพบกับทั้งบาร์เซโลนาและก็นิวคาสเซิลมันน่าจะต้องใช้พลังงานไปไม่น้อยเลยล่ะ แล้วนี่คุณจะต้องแข่งเกมสำคัญกับเวสต์แฮมในคืนนี้อีก โดยเอริค เทนฮากนะครับได้ตอบคำถามนี้ว่า ผมอยากจะบอกให้ชัดเจนนะว่าเราไม่ได้คว้าแชมป์ด้วยนักเตะแค่ สิบเอ็ด คนเท่านั้น เราคว้าแชมป์ร่วมกันเป็นทีม และผมคิดว่าทีมของเราแสดงเห็นแล้วนะว่าพวกเขาน่ะสำคัญมากแค่ไหน ตลอดซีซั่นที่ผ่านมาทุกครั้งที่นักเตะได้ลงสนาม ไม่ว่าจะเล่นเต็มเกมหรือว่าแค่ไม่กี่นาทีก็ตาม พวกเขาเหล่านั้นสามารถเปลี่ยน dynamic ของเกมได้ เราทำอย่างนั้นได้เพราะว่ามีนักเตะมากกว่า สิบเอ็ด คนยังไงล่ะ ผมเชื่อใจพวกเขาได้นะ และผมรู้ว่าทุกคนพร้อมอยู่เสมอ เพราะทุกครั้งที่นักเตะได้ลงเล่น พวกเขาแสดงความรับผิดชอบให้เห็น นั่นแหละคือสิ่งสำคัญเลยล่ะ การแสดงความรับผิดชอบ และคุณต้องต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งของคุณด้วย เรามีเดือนที่สำคัญมากๆรออยู่ข้างหน้า และมันก็มีเกมใหญ่ๆรออยู่มากมายด้วย ผมคิดว่าทุกคนต่างก็อยากจะลงเล่นนะ แต่นักเตะที่รวมกันแล้วทำให้ทีมของเราดีที่สุด พวกเขาจะได้ลงเล่นก่อน และสำหรับแม็กไกวร์หากว่าเขาเล่นดีเขาก็จะกลับมามีชื่อในทีมอย่างแน่นอน มาที่คำถามต่อไปนะครับ เราได้เห็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ร่วมฉลองแชมป์กับทีม มันดูเหมือนว่าทีมของคุณมีสปิริตที่ยอดเยี่ยมมาก ทุกคนคิดถึงส่วนรวมมากกว่าส่วนตัว ด้วยเทนฮากนะครับได้ตอบคำถามนี้ว่า การฉลองนั้นไม่ได้มาจากผมนะ ผมคิดว่าทุกคนร่วมฉลองกันอย่างมีความสุข ทุกคนมีไอเดียของตัวเอง แต่เราทำงานของเราแบบคำนึงถึงภาพรวม ไม่ใช่แค่นักเตะคนใดคนหนึ่งเท่านั้น หรือว่าสองหรือว่าสามคน มันคือภาพรวมทั้งทีมนั่นแหละ มาที่คำถามต่อไปนะครับ มันเหมือนจะเป็นการเริ่มต้นยุคสมัยใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด วันก่อนผมได้คุยกับลุคชอ และเขาก็ชมคุณเยอะมาก ทั้งการทำงานของคุณและระเบียบวินัยที่คุณปลูกฝังให้กับทีม และคุณก็ยังพูดถึงปฏิกิริยาของคุณหลังความพ่ายแพ้ในช่วง สอง เกมแรกในซีซั่นนี้ด้วย หากมองย้อนกลับไปคุณคิดว่า สอง เกมดังกล่าวนั้นมีความสำคัญต่อทีมในตอนนี้มากขนาดไหน โดยเอริค เทนฮากได้ตอบคำถามนี้ว่าผมรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านๆมานะว่าการจะทำให้ทีมมีวิธีเล่นที่ชัดเจน ให้เข้าใจกฎและวิธีปฏิบัตินั้นมันต้องใช้เวลา คุณต้องค่อยๆฝึกฝนจนมันกลายเป็นความเคยชินนั่นแหละ และมันก็จะมีบางครั้งที่คุณไม่ได้ผลการแข่งที่ต้องการ ตอนต้นซีซั่นเราไม่ได้ผลการแข่งขันแบบนั้น แต่ผมก็ไม่ได้ตื่นตระหนก เพราะผมรู้ว่านี่คือส่วนหนึ่งของกระบวนการอยู่แล้ว และมันก็ช่วยให้คุณได้เรียนรู้อะไรมากมายจากช่วงนั้นแหละ เวลาคุณแพ้มันไม่ใช่เรื่องดีเลย ผมเกลียดความพ่ายแพ้อยู่แล้ว แต่มันจะมีบทเรียนกลับมา รวมถึงได้เห็นโอกาสที่จะพัฒนาทีมทีมนี้ด้วย และมันก็ทำให้คุณได้เห็นว่าต้องทำงานตรงจุดไหนต่อไป มาที่คำถามต่อไปนะครับ ทุกสัปดาห์ต่อจากนี้ล้วนแล้วแต่มีความสำคัญอย่างยิ่ง มันยากแค่ไหนที่คุณจะต้องเตือนไม่ให้ลูกทีมคิดถึงเกมกับลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์นี้ เพราะว่าสำหรับแฟนบอลแล้วนี่คือเกมที่สำคัญที่สุดของซีซั่นเลยนะ เพราะว่าพวกคุณไม่ได้ชนะที่แอนฟิลด์มาแล้วกว่า เจ็ด ปี โดยเอริค เทนฮากนะครับได้ตอบคำถามนี้ว่า ผมคิดว่าทุกเกมมีความสำคัญหมดนะ และที่ผ่านมาทุกเกมจนถึงตอนนี้ห้องแต่งตัวของเราก็มีทัศนคติที่ถูกต้องด้วย พวกเขามองไปทีละนัด คุณบอกว่าเกมกับลิเวอร์พูลเป็นเกมที่สำคัญที่สุด แล้วเกมกับบาร์เซโลนาที่ผ่านมาล่ะ มันไม่สำคัญเหรอ มาที่คำถามสุดท้ายนะครับ ดูเหมือนว่าคุณได้เปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมของทีม ดูจากวิธีที่พวกเขาให้สัมภาษณ์ และความเป็นผู้นำของนักเตะแต่ละคนในสนาม การทำให้พวกเขากลับมาโฟกัสแบบนี้เป็นเรื่องที่ยากหรือว่าง่ายแค่ไหน เพราะที่ผ่านมาเหมือนว่าพวกเขาไม่เคยเป็นแบบนี้เลย สโมสรไม่มีแชมป์มานานถึง หก ปี แต่แล้วจู่ๆก็ทำท่าว่าจะกลับมาอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องอีกครั้งแล้ว โดยเอริค เทนฮากนะครับได้ตอบคำถามนี้ว่า เมื่อวานทุกคนยังดูคึกกันอยู่เลยนะ และพวกเขาก็ควรจะลองไปกับโมเมนตัมนี้ แต่หลังจากที่ทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้ว เราก็กลับมาโฟกัสกับงานกันต่อ สิ่งที่เราต้องทำก็คือพักฟื้นร่างกาย ส่วนนักเตะที่ได้ลงสนามไม่มากเท่าไหร่ ก็จะได้ซ้อมกันต่อสักหนึ่ง session หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม